ตัวขนาดนี้แล้วนะฮะ
ก็ บอกว่าแล้วไม่ต้องห่วงครับใครที่ด่าผมไม่เยอะแยะ ไม่ต้องกลัวหรอก ผมไม่ทำอะไรหรอก ผมก็ไม่ด่ากลับหรอก ถ้าผมด่าผมด่าตอนนี้ไปแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะกลับไป อย่างสันติ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นสันติก็ยังไงอยู่ นะก็
เป็นโทนี่โอเคแล้วฮะ
เป็นโทนี่ไปแล้วจะเป็นสันติอีกทีก็ไม่ใช่แต่ว่าให้รู้ว่า ผมกลับไปไม่เป็นปัญหากับประเทศไทยแน่ แต่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและคนไทย ถ้าผมจะต้องไปเดิน ชนกับ ผู้นำประเทศไหนเพื่อเจรจากันทางลับ ยินดีหมด นะครับถ้าผมกลับไปแล้วเนี่ยผมสามารถทำได้อะไรได้เยอะ นะครับเพราะว่าผู้นำทั้งหลาย บางคนเนี่ย มันเป็นรัฐมนตรีเด็กๆอยู่เลยตอนผมเป็นนายกอ่ะ วันนี้เป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ย เราก็ให้เกียรติเขาแต่เขาก็ต้องให้เกียรติเรากลับเราก็คุยได้หมด นะครับพวกนี้ผม มีน้ำยานะผมกะสั่งกินขนมจีนน้ำยาบ่อย นั้นเลยน้ำยาเยอะอยู่ แล้วก็สั่งกินสับปะรดยังพอมีสับปะรดบ้าง นะไม่ต้องห่วงยาพร้อม เอาไปช่วยได้ช่วยประเทศไทยได้นะครับก็หวังว่าปีหน้า
ครับ ปีนี้ดิฮะ
ปีนี้ฮะ
ผมปีนี้ปี 65เนี่ยโทษที
ปีนี้ฮะ
ปี65เนี่ย ผมจะ เป็นของขวัญให้คนไทย ไปทำงานรับใช้คนไทยประเทศไทย แล้วไปช่วงไหนเมื่อไหร่ ผมจะกระซิบน้องอิงคนเดียว น้องอิงจะเป็นคนบอกคนเดียว
โอ้โห
โอ้โห
คนอื่นไม่บอก
ครับโอ้
โอ้ยน่าฉาพวกเรายังไม่รู้เลยอ่ะคุยกันทุก 2 อาทิตย์
บอกไม่ได้ฮะ
ทีเด็ด
ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะโอเคโอเค
มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่
โอเคโอเค
ครับ
เป็นภาระคนไทยแน่นอน
เดือนไหนไม่รู้ มา
นะอีกอันหนึ่งเนี่ยผมลืมบอกไป ผมจะไปเลี้ยงหลานซึ่งเป็นเจนอัลฟา เพื่อผมจะบอกกับเขาว่าเขาโตขึ้นเขาต้องเจออะไร เพราะฉะนั้นเขาต้องเตรียมตัวให้ตั้งแต่ตอนนี้ว่าเพื่อจะไปเจอสิ่งที่ข้างหน้าแล้วเป็นประโยชน์กับเขา เพราะฉะนั้นลูกหลานเจนอัลฟาวันนี้ผมก็จะแชร์ ความคิด